กำลังใจกำลังอ้อน
คุณผู้ฟังครับสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรา มีความทุกข์ใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ นะครับประเด็นปัญหาอย่างหนึ่งก็เนื่องมาจากการที่เราเองไม่ยอมที่จะให้อภัย นะครับเราผูกใจเจ็บเราเกิดความท้อใจ นะครับที่สุดมันก็กลายเป็นบาดแผลลากขมขื่นจนทำให้เราเกิดความรู้สึกที่ไม่ดี นะครับทั้งต่อบุคคลนั้นและสิ่งที่สำคัญคือกลับมาทำร้ายตัวของเราเอง วันนี้นะครับผมมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณผู้ฟังของผมคนหนึ่งซึ่งเขากำลังเผชิญปัญหากับเคสแบบนี้ก็คือการไม่ยอมให้อภัย แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังนะครับก่อนหน้านี้เรามีโอกาสได้ให้คำปรึกษาและก็หนุนใจและอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันปรากฏว่าการไม่อภัยที่เธอมีต่อสามีเนี่ยมันได้หลุดออกไปทำให้เธอรู้สึกว่าเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเป็นก้อนหินที่ออกจากอก นะครับเหมือนเอานรกออกจากในใจและปรากฏว่าวันนี้ เธอจะมาพูดคุยเพื่อที่จะแบ่งปันเรื่องราวนี้เพื่อจะเป็นกำลังใจ เป็นหนทางที่จะนำให้ใครอีกหลายคนที่มีปัญหาแบบเธอเนี่ยได้หลุดพ้นเช่นเดียวกันกับเธอตอนนี้อยู่ในสายกับผมแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับผมขออนุญาตเรียกชื่อว่าคุณพรนะ นะครับคุณพรปกติแล้วติดตามรับฟังรายการอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ อ๋อบิวบุรีรัมย์นะคะ
อยู่บุรีรัมย์นะครับปัจจุบันนี้อยู่ที่บุรีรัมย์นะ
ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการของเราเป็นไงถามก่อน ได้รับประโยชน์อย่างไรบ้าง
ก็ได้รับได้รับคำหนุนใจที่ดีมากได้รับเอ่อหลายๆอย่างที่จะมีชีวิตเติบโตในฝ่ายวิญญาณ
ครับ
ข้อคิดหนุนใจอะไรที่มีกำลังใจที่ดีมากยิ่งขึ้นเลย
ครับคุณพรก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามรับฟังรายการของเราอย่างต่อเนื่องนะ
ค่ะ
นะครับแล้วปมประเด็นปัญหาเมื่อกี้ผมเกริ่นไปนะครับให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันว่าปมประเด็นปัญหาก็คือว่าเอ่อเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้คุณเอ่อคุณพรเนี่ย ได้เล่าให้ฟังดีกว่าว่าในชีวิตครอบครัวกับสามีเนี่ยมันเป็นมาอย่างไรแล้วเรามีความทุกข์ใจอย่างไรที่เป็นปัญหาจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ก็อย่างเช่นว่า เขาก็ได้ได้ทิ้งไปตั้งแต่ลูกยังได้ขวบกว่าๆแล้วก็ก็ไม่ส่งเสียมาเลยคือให้เรารับผิดชอบดูแลลูก
ครับ ครับ
คือดูแลลูกแต่เพียงผู้เดียว
ครับ
คือเขาไม่ได้มาถามว่าเออเราจะอยู่ยังไงจะกินมันกลายเป็นเหมือนรากที่ขมขื่นไง
ครับ
ก็อยู่เลี้ยงลูกคืออยู่ที่บ้านเขานี่แหละคือเหมือนเขานำเราไปอยู่ที่นั่นแล้วมันเขาก็ทิ้งทิ้งให้อยู่กับลูกสองคนทั้งที่เราก็เพิ่งคลอดลูกได้แค่ขวบกว่าๆเขาก็ไปไปแล้วเขาก็ไม่ส่งเสียไม่อะไรมาเลยแล้วไม่เคยติดต่อมาเลยว่าจะอยู่ยังไงจะกินอย่างไรถ้าอยู่ไม่ได้ก็กลับบ้านไปคืนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็เลยเป็น เป็นความโกรธความเกลียดความแค้นมากๆเลย
คือสะสมกันมาเป็นเวลาช้านานเลยทีเดียวปัจจุบันนะครับเป็นเวลากี่ปีจนถึงปัจจุบันครับ
ประมาณห้าปี
ครับตอนนี้ลูกก็อายุประมาณสักห้าขวบ
ค่ะ
ครับผมแล้วเป็นไงไออาการที่เราเป็นแบบเนี้ยไอความโกรธความเกลียดสะสมเป็นเวลานานๆแบบเนี้ยมันส่งผลกระทบอะไรในชีวิตประจำวันของเราบ้างครับ
ก็ส่งผลกระทบหลายๆอย่างเนาะพูดถึง ก็ไม่ว่าจะเป็นแบบยังไงแล้วไม่กระทั่งชื่อเขาก็ยังไม่อยากจะได้ยินเลยอะไรเงี้ย
ครับ
คืออะไรคือประมาณว่าคือมันคือถ้าคิดว่าจะคิดขึ้นมาน่ะก็ยังมีความรู้สึกว่ายิ่งจะแบบมันเหมือน มันจุดชนวนขึ้นมาในใจทันทีเลยมันเหมือนว่าประมาณว่ามัน คือเหมือนว่าถ้าเป็นแต่ก่อนนะเนาะที่ไม่ ก็คือจะเป็นประมาณว่าตายก็ยังจะไม่ให้อภัยอะไรอย่างนี้นะ
ถ้าคืนนี้ยังดียังดี
ถึงขนาดไม่เผาผีกันเลยเนี่ย
นี่ยังดีบ้างที่ยังยังได้ มีความเชื่อในพระเจ้าเป็นพี่น้องคริสเตียน
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะให้อภัยเขาได้อันเนื่องมาจากว่าพฤติกรรมต่างๆมันยังคงฟ้องร้องว่าเขาไม่รับผิดชอบก็ทอดทิ้งตั้งแต่ลูกเอ่อเพิ่งคลอดปุ๊บก็ไม่ได้สนใจใยดีมันจึงบ่มเพาะกลายเป็นรากขมขื่นขนาดใหญ่ในจิตใจถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นอนหลับดีไหมครับ
ก็นอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าอยู่ก็
นอนไม่ค่อยหลับกินกินกินอย่างมีความสุขไหม
ก็มันก็กินไปงั้นๆแหละค่ะเพราะว่าคิดถึงแต่อนาคตถึงอะไรว่าเออจะอยู่กันอย่างไรอะไรเงี้ย
หวานอมเพื่อ อืม ครับ ทีนี้เนี่ยพอมันเก็บสะสมมาเป็นเวลาแบบนี้ก็แน่นอนนะครับมีเงินก็มีความหมายเพราะจิตใจมันยังเป็นทุกข์ นะครับแล้วก็สภาพจิตใจมันยังคงเกลียดชังเหมือนอย่างพระวจนะของพระเจ้า
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้กล่าวไว้ว่าความโกรธที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราธรรมชาติของคนเนี่ยมีโอกาสที่จะโกรธได้ แต่ถ้าโกรธแล้วเนี่ยเรายังคงสะสมเก็บผ่านวันผ่านเดือนผ่านปีมันก็อาจจะนำไปสู่ความเกลียดและสุดท้ายกลายเป็นการสะสมความบาปในจิตใจ และนั่นจึงเป็นเหตุที่ทำให้ชีวิตของคุณลพรแม้ว่าจะเป็นผู้เชื่อแม้ว่าจะได้ติดตามพระเจ้าแต่ไม่มีสันติสุข
ค่ะ
ในพระเจ้า
ค่ะ
อันเนื่องมาจากว่าไอ้ความบาปที่มันสะสมเนี่ยมันปิดกั้นระหว่างเรากับพระเจ้าความสัมพันธ์จึงจึงมันไม่เกิดขึ้นถูกไหมครับจะอธิษฐานก็ไม่มีกำลังอธิษฐานก็ไม่ค่อยมีความเชื่อไปนมัสการพระเจ้าก็รู้สึกมันมันไม่เต็มใจมันรู้สึกฝืนฝืนฝืดฝืดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะไปก็ไปไม่เคยขาดโบสถ์นะน้อยนักที่จะขาดโบสถ์
แต่
แต่ก็ก็คือไปอยากจะเออแบบมันเราไปได้ระบายเหมือนอะไรเงี้ยพูดถึงอยากจะไปที่แบบ
ครับ
ไปพูดถึงปัญหาของตัวเองอยากจะให้ออกไปจากชีวิตน่ะแต่มันไม่ออกสักที
แต่ไม่ออกสักทีหนึ่งปรากฏว่าคุณพรก็โทรศัพท์มาผมอีกครั้งหนึ่งนะ ในวันที่เราได้บันทึกรายการกันในวันนี้ และปรากฏว่า ก็ได้พูดคุยกัน คุณผู้ฟังครับ
ค่ะ
ในวิธีการของพระเจ้าเนี่ย นะครับผู้ที่เชื่อหรือว่าผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าอะไรก็ตามแต่เนี่ย คนที่มีความรู้สึกแบบนี้จะรับผลกระทบเหมือนกัน นั่นก็คือว่าไอ้ความโกรธความเกลียดที่เราสะสมเนี่ย มันไม่ว่าคนคนนั้นจะทำกับเราอย่างไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้เนี่ยปัญหาคือเขาไม่ได้ทำเราแล้วแต่ตอนนี้เรากำลังทำตัวเองด้วยความคิดที่เรากำลังต่อยอด ทีนี้พอเราคิดนานวันมากวันมากขึ้นมันก็เหมือนกับ ต้นไม้ที่มีรากลงลึกอ่ะ จะไปถอนแบบง่ายๆมันก็ถอนยากแล้วไม่ใช่ถอนหญ้า ถอนหญ้ามันถอนง่ายเพราะมันเป็นต้นอ่อนๆแต่คราวนี้ไอ้ความโกรธความเกลียดเนี่ยมันฝังรากลึกจนกลายเป็นรากขมขื่นอย่างรากลึกในใจ นะครับเพราะฉะนั้นมีวิธีการเดียวเท่านั้นผมเองก็ได้แนะนำคุณพรใช่ไหมครับบอกว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นมีวิธีการเดียวถ้าอยากจะหลุด
ค่ะ
เราทุกคนเนี่ยเรารู้ว่ามันยากมากที่จะหลุดแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเราพึ่งพากำลังของพระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ในเรา เราทำไม่ได้อะเพราะเราอ่อนกำลัง นะครับเคยใช่ไหมครับหลายครั้งที่พยายามจะให้อภัยเขาหลายครั้งแล้วเป็นไงครับกลับมาเหมือนเดิมไหม
กลับมาเหมือนเดิมค่ะ
คือปากเนี่ยเหมือนจะให้อภัยแต่ใจให้อภัยไหมครับ
ใช่ค่ะ อธิษฐานของการยกโทษให้ทุกวันขอยกโทษให้คนนี้ทุกวันแต่ว่าใจมันก็ยังเหมือนยังยัง
ใจยังไม่ยอม
มัน ใจยังไม่ยอม
ครับผมผมก็เลยชี้ให้คุณพรและคุณผู้ฟังได้รับทราบตรงนี้ด้วยนะครับว่าการที่เราต้องให้อภัย กับคนอื่นที่เขาทำไม่ดีกับเรานี่คือวิธีการหนึ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราเลียนแบบพระองค์นะครับพระเยซูคริสต์เองพระองค์เองถูกกระทำทั้งสิ้นอย่างทุกข์ทรมานเจ็บปวดจนสิ้นพระชนม์สิ่งหนึ่งที่พระองค์ทรงตรัสบนไม้กางเขนนั้นในขณะที่พระองค์ต้องทุกข์ทรมานก็คือ พระองค์อธิษฐานเผื่อเขา พระองค์ให้อภัยเขาทั้งหมดเลย นะครับและการอภัยนั่นเองนะครับจึงเป็นเหตุที่ทำให้เราทั้งหลายนี่ได้รับการอภัยความผิดบาปจากพระเจ้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าต้องการจากเราก็คือพระเจ้าต้องการให้เรายกอภัยความผิดบาปกับคนอื่นเหมือนกันเหมือนกับที่เราเองได้รับการยกอภัยความผิดบาปจากพระเจ้าถูกไหมครับ คราวนี้ก็มาถึงจุดหนึ่งนะครับก็คือว่าเราจะยอมไหมนะครับคุณพรเองก็บอกว่าเอาล่ะตอนนี้ไม่มีทางอื่นแล้วที่ผ่านมาทั้งหมดก็เหมือนกับทำด้วยกำลังนำหน้าพระเจ้า สุดท้ายปากบอกว่าให้อภัยอธิษฐานเผื่อเขาแต่ใจยังไม่ยกใช่ไหมครับมันก็ยังอยู่ และเมื่อได้อธิษฐาน ตัดสายสัมพันธ์นำสารภาพความผิดบาปยกอภัยความผิดบาปถามตรงนี้ครับคุณละพอคุณพรครับ ว่า
ค่ะ
รู้สึกยังไงเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างจากก่อนที่ยังไม่ได้อธิษฐานขอการส่งนำขอการช่วยเหลือจากพระเจ้าหลังจากอธิษฐานแล้วแตกต่างกันยังไง
ตอนนี้มีความรู้สึกว่าเหมือนตัวเองน่ะเหมือนเบาโล่งออกไปเลยเหมือนพระเจ้าหยิบเอาอะไรที่อยู่ในอกของเราอะออกไปเลย
ครับ
ความรู้สึกว่ามันเบาเลยล่ะพูดถึง ก็อยากให้ ทุกคนที่กำลังประสบปัญหาอย่างตัวเองที่แบบที่ที่กำลังที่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 เป็นอยู่นะ อยากจะให้พึ่งพาพระเจ้ามากๆแล้วก็คือยอมจำนนกับพระเจ้า ยอมอย่างยอมจริงๆกับพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้าให้มากที่สุดนะคะ
ครับ แล้วถ้าผมขอถามนะครับถามอีกครั้งหนึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับว่า
ค่ะ
คุณพรรู้สึก อย่างไร ในจิตใจที่มีต่อสามี
ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ ตอนนี้ก็คิดสงสารเขานะพูดถึงที่เขายังไม่ได้รับความรอดแล้วเขาก็ยังไม่รู้จักกับพระเจ้า ก็ยังใช้ชีวิตแบบสเปะสปะนะ
ก่อนครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคุณพรมากเลยนะครับที่ที่ได้ติดตามรับฟังรายการของเราแล้วก็เชื่อว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่อยากจะให้คุณพรเองไม่มีไม่ควรมีชีวิตอยู่ในความบาปโดยเฉพาะการความเกลียดความโกรธมิฉะนั้นชีวิตมันก็ไม่สามารถจะก้าวไปอย่างมีเสรีภาพหรือได้รับการอวยพรจากพระเจ้าได้นะครับเราล่ำลากันผ่านทางรายการตรงนี้ก่อนคุณพรนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบพระเจ้าก่อนค่ะ